สวัสดีค่ะคุยในเรื่องของยาชาเนาะยาชาจะมีหลายเกรดมากตามท้องตลาดนะคะ เริ่มตั้งแต่50 บาท60 บาท100 150อะไรก็ว่ากันไปนะคะอาจารย์มั่นใจตัวซูเปอร์เอทค่ะ ยาชาจะทุกๆยี่ห้อที่ใช้มานะคะ จะคุณภาพไม่เหมือนเดิมเดี๋ยวชาเดี๋ยวไม่ชาเดี๋ยวขาวเดี๋ยวครีมเดี๋ยวดำไม่โอกาสเป็นยาชาแบบเนี้ยทุกยี่ห้อมีโอกาสเป็นนะคะแล้วก็ยาชาก็จะมีหลายเกรดอะอย่างเงี้ยอาจจะให้ดูนะคะยาชาอย่างเงี้ยก็10 ml เหมือนกันตัวนี้นะคะอยู่ที่60 บาท นะชาไม่ชาไม่รู้ไม่รับประกันการชาอยู่แล้วนะคะตัวเนี้ยคือบิวเขาสีอะไรก็ไม่รู้อีกนะคะเพราะว่ามันราคาค่อนข้างต่ำคุณภาพก็ต้องต่ำตามเนาะ60 บาทนะคะไม่รับประกันความชานะคะแต่ถ้าเป็นซูเปอร์เอทตัวนี้นะคะ290 บาทค่ะ290 บาทจากเยอรมันนะคะ290 บาทตัวนี้นะคะ4หลอด 1,000 บาทถ้าหลอดเดียว290 บาทถ้านะคะ4หลอด 1,000 บาทนี่คือโปรของโรงเรียนของเรานะคะใครสนใจได้ยาชานาโนแท้ซูเปอร์เอททักเข้ามาได้ค่ะ สักได้ทั้งคิ้วทั้งตาทั้งปากนะคะ